คริปโตเคอเรนซีนะครับกลับมาเขียวทั้งกระดานอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ Bitcoin นะครับทำการปรับตัวขึ้นมาถึงระดับ หนึ่งแสนหนึ่งพัน เหรียญเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับณปัจจุบันเนาะซึ่งถ้าถามว่าณปัจจุบันเลยเนี่ยอะไรที่เป็นตัวหนุนนะครับหรือว่าเป็นแรงหนุนเข้ามาเนี่ยนะครับสำหรับตัวของคริปโตเคอเรนซีคงไม่แพ้กองทุน อี ที เอฟ แน่นอนนะครับที่ไหลเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อ สอง วันที่แล้วคริปโตเคอเรนซีทั้งกระดานเนี่ยได้มีการปรับตัวร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ฉะนั้นเรามาดูทีละประเด็นนะครับสำหรับข่าวล่าสุดวันนี้นี่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ด้วย ซึ่งเป็นเชิงลึกนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์เองเขาก็มีโปรเจกต์ที่กำลังมานะครับในอนาคต ทีนี้เรามาดูกันที่อันแรกกันก่อนนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin Ethereum Ripple นะครับแล้วก็เหรียญอื่นๆนะครับในหน้าปัจจุบันเลยนะถ้าเราไปดูที่หน้ากระดานนะครับ top เหรียญนะครับที่มี volume market cap เยอะอันดับต้นๆเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า Bitcoin ตอนนี้นะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ขึ้นไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งพัน เหรียญเป็นที่เรียบร้อยเนาะวันนี้มีการปรับตัวบวกมามากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวของ Ethereum นี่ทำได้ดีนะครับ เมื่อวาน Ethereum อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ขึ้นมาถึง สามพันเก้าร้อย กว่าเหรียญแล้วนะครับ ใกล้จะกลับขึ้นไปถึงระดับ สี่พัน เหรียญที่เราเคยอยู่นะฮะอ่าก็มีแนวโน้มนะครับ ตอนนี้ธีม Ethereum กำลังมานะครับทุกคน ส่วน Ripple นะครับทำได้ดีครับ วันนี้บวกมา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึง Solana วันนี้บวกมาถึง ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกว่าเหรียญนะครับทั้งกระดานนะวันนี้ถือว่าค่อยโล่งใจขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการปรับตัวร่วงลงมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ทีนี้เราดูภาพรวมนะครับโอ้โห Polkadot วันนี้บวกมา เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Polkadot เองเนี่ยขึ้นมาถึงระดับ สิบเอ็ด กว่าเลยนะครับ เกือบ สิบสอง เหรียญเนาะ เอด้าก็เริ่มมานะครับหลายหลายหลายเหรียญนะปัจจุบันนะก็ถือว่ามีความหวังกันมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ปรับตัวลงลงมานะครับ เพราะวันนี้เราจะดูเรื่องของ altcoin season ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้มีการพูดถึงเนาะว่า altcoin season เนี่ยยังไม่จบนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ อยู่ที่เป็นเรื่องของการพักฐานของ Bitcoin เท่านั้นเองทำให้ตัวของเหรียญ altcoin อื่นๆเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงมาอย่างที่เห็นในเมื่อวานนี้นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูประเด็นสำคัญประเด็นแรกกันเลยนะครับ เมืองแวนคูเวอร์นะครับสามารถที่จะชำระภาษีด้วย Bitcoin ได้นะครับผมนะ ตอนนี้เขาก็มีการหารือนะครับ แล้วก็มีการปรึกษาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการจ่ายภาษีด้วย Bitcoin แล้วถ้าถามว่าเมืองแวนคูเวอร์ในประเทศแคนาดาเนี่ย การที่เขามีการกำหนดนโยบายเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ Bitcoin เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชำระด้วยภาษีด้วย Bitcoin นั่นหมายความว่าอะไรครับ ทุกคนเราต้องจ่ายภาษีจริงไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าการจ่ายภาษีสามารถชำระด้วย Bitcoin ได้ เรียกว่าแทบไม่ต่างอะไรกับดอลลาร์ในช่วงอดีตนะครับที่เราชำระภาษีนะครับ ถ้าเป็นคนประเทศอเมริกาเนาะเขาก็จะชำระภาษีด้วยเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐก็จะเกิด demand เกิดขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่จะตามเข้ามาเลย ถ้าเกิดว่าร่างอนุมัติเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้นะครับในทั่วนอกเหนือจากแคนาดาอีกเนี่ยในการชำระภาษีด้วย Bitcoin volume จะเข้ามามหาศาลด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็อยู่ที่ผู้คนนะครับว่าจะเลือกใช้การจ่ายภาษีด้วย Bitcoin หรือไม่นะครับ แต่เรื่องของ Bitcoin ถือไว้ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะบางท่านอาจจะอยากจ่ายภาษีด้วย Bitcoin ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เป็น choice ที่ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่รัฐแวนคูเวอร์เข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายภาษีเนี่ยจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับทุนสำรองให้เป็น Bitcoin ด้วย นี่ก็ส่งผลนะครับให้เกิดแรงหนุนให้กับตัวของ Bitcoin เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ถึงแม้ว่าตัวของ Bitcoin อาจจะยังไม่ได้พุ่งเยอะ แต่อย่างน้อยมีการ return back กลับมาเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่มีการอนุมัตินะครับเรื่องถึงนโยบายในเรื่องของการชำระภาษีด้วย Bitcoin นั่นเองครับอ่ะทีนี้อีกเรื่องสำคัญนะครับสำหรับ Altcoin Daily นะครับได้มีการพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์ว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการนะครับนำเงิน ห้า ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับเข้าไปถือครอง Ethereum นะครับโหเรียกว่าเข้าถือครองเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับตัวของ Ethereum นั่นเอง ถามว่าตอนนี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์เขามีโปรเจกต์หนึ่งนะครับเป็นโปรเจกต์ครอบครัวเลยนะของสำหรับบริษัทที่ชื่อว่า World Liberty Financial นะครับถ้าเราไปเจาะลึกตัวของ World Liberty Financial เนี่ยนะฮะเขามีเหรียญของตัวเขาเองด้วยนะครับตัวย่อ ดับเบิลยู แอล นะครับ เอฟ ไอ ย่อมาจากนะครับ World Liberty Financial นั่นเองครับคือตัว World Liberty Financial นะครับเป็นสถาบันหนึ่งนะครับที่จะก่อตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้คนสามารถกู้เงินได้ เอาละฮะนี่แหละเป็นประเด็นสำคัญสำหรับวันนี้เลยคือถ้าผู้คนสามารถกู้เงินด้วยคริปโตเคอเรนซีได้สำสำหรับการกู้เงินนำมาใช้จ่ายหรือว่านำมาทำธุรกิจด้วยคริปโตเคอเรนซีมีการนั่นหมายความว่าอะไรครับสิ่งที่จะตามมาคือดอกเบี้ยนะครับแน่นอนครับดอกเบี้ยเนี่ยแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ปริมาณความต้องการหรือเม็ดเงินเนี่ยสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวของคริปโตเคอเรนซีสามารถที่จะกู้เงินได้ แล้วมีดอกเบี้ยด้วย เวลาที่เราจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องใช้ปริมาณเม็ดเงินที่เยอะขึ้นความต้องการเงินก็จะสูงขึ้นจริงไหมครับในอดีตที่จนถึงปัจจุบันนะครับที่เรามีการกู้เงินผมกู้เงินหนึ่งล้านบาทเวลาผมจ่ายดอกเบี้ยสมมติจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าผมก็ต้องหาเงินให้ได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทเพื่อจะชำระหนี้ทั้งหมดที่ที่เกิดขึ้นจริงไหมครับนั่นหมายความว่า ตัวของ Bitcoin เองเนี่ยก็จะมีความต้องการสูงขึ้นด้วยเช่นกันรวมถึงเหรียญคริปโตเคอเรนซีอื่นๆแต่ผมอยากให้โฟกัสไปที่เหรียญ World Liberty Financial นะครับตัวของ Donald Trump เองนะครับเขาก็มีโปรเจกต์ที่เหรียญมีเหรียญของตัวเขาเองด้วยนะครับตัวของเหรียญ World Liberty แต่ต้องบอกครับว่าตัวของเหรียญ World Liberty เนี่ยก็มีข้อจุดบกพร่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้มีการถูกแฮ็กโดยเอ่อ account ของครอบครัวของโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับไม่ว่าจะไปมีการลงโฆษณาที่เป็นในลักษณะเหมือน scam นะครับเกิดขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าระบบนี้ complete สำเร็จผมว่าตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ากาวเหมือนกันนะครับน่าสนใจสำหรับ World Liberty นะครับ Financial ซึ่งตรงนี้ก็สามารถทำให้เกิดแรงหนุนสำหรับคริปโตเคอเรนซีได้เช่นกันนะครับถือว่าวันนี้มีข่าวดีค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงณปัจจุบันนะรวมถึง อี ที เอฟ เองนะครับล่าสุดก็มีการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็น Grayscale นะครับ BlackRock Bitwise นะครับมีการอัดเข้าซื้อครับแปดล้านเหรียญนะครับเจ็ดสิบสี่ล้านเหรียญสำหรับ BlackRock นะครับแล้วก็สิบสามล้านเหรียญสำหรับ Grayscale อ่านะครับถ้าถามว่าภาพรวมเลยนะครับเมื่อวันก่อนนะครับวันที่สิบเนี่ยมีการอัดเข้าซื้อรวมนะครับสามร้อยล้านเหรียญนะครับณปัจจุบันนะครับวันที่สิบเอ็ดนะเมื่อวานนี้ก็มีการอัดเข้าซื้อไปกว่าทั้งสิ้นนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะครับรวมหักลบไปแล้วหนึ่งล้านเหรียญนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการอัดเข้าซื้อรวมทั้งหมดสองร้อยล้านนะครับผมนะฉะนั้นถามว่าภาพรวมตอนนี้สำหรับราคา Bitcoin ผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะว่าจากก่อนหน้านี้ที่เขามีการปรับตัวร่วงลงมาถ้าเราสังเกตเห็นตัวของ อี ที เอฟ Net Flow เนี่ยในแต่ละกองนะครับจะมีการขึ้นด้วยตัวเลขศูนย์แบบนี้อันนี้คือถือว่าเป็นตัว alert เลยแจ้งเตือนนะครับถ้าเกิดตัวเลขศูนย์แบบนี้เยอะๆนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะถูกเทขายหรือการ take profit ระยะสั้นรวมถึงมีโอกาสที่จะเกิดการย่อของราคาด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นภาพรวมเลยถ้าเกิดว่าบวกเยอะๆมีการอัดเข้าซื้อเยอะๆนะครับบางบางกองอย่างเช่นนะครับ Franklin นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเข้าซื้อเลยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้เริ่มอัดเข้าซื้อแล้วนะครับ สองจุดเก้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ ฉะนั้นภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีวันนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าดีในการกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราไปดูที่ตัวของ Altcoin Season เองเช่นกันนะครับตอนนี้เริ่มมีการปรับตัวย่อลงมาถึงระดับ หกสิบเก้า เริ่มมีการงัดตัวขึ้นมาแล้วตอนนี้ลุ้นนะฮะส่วนตัวผมลุ้นว่าจะมีการปรับตัวเทลงมาอีกสักรอบไหมถึงระดับ ยี่สิบห้า อีกสักครั้งหนึ่งหรือจะงัดทำ high ตั้งแต่ตรงนี้เลยถือว่าถ้าเป็นการย่อเพื่อจะกลับตัวขึ้นไปทำเอ่อ new high อีกรอบหนึ่งเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าจะเป็นจุดที่เหรียญเอาคอยอ่ะทำ performance ได้ดีมากหลังจากนั้นเนาะเพราะอย่าลืมนะครับ story ต่างๆเริ่มตามเข้ามาแล้วยังไม่ถึงวันจริงแต่ story อื่นๆเริ่มเข้ามาโดนัลด์ทรัมป์เริ่มมีการเข้ามาแทรกแซงเริ่มมีการเตรียมความพร้อมนะครับอย่างเช่นล่าสุดที่ผ่านมาใช่ไหมฮะมีการอัดเข้าซื้อ Ethereum ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ World Liberty Financial ของเขาเองนะฮะฉะนั้น วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับในการที่เราได้เห็นภาพรวมของตลาดมีการปรับตัวสูงขึ้น อย่างเหรียญอื่นๆอย่าง Bitcoin ทำ all time high แล้วหรือ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยกำลังจ่อที่จะทำ all time high นะครับนี่เห็นไหมตอนนี้นะครับ Ethereum นะอยู่ที่ระดับ สามพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถ้าเกิดว่า Ethereum สามารถเบรกนะครับแนวต้านนะครับ สี่พันแปดสิบแปด ได้นะฮะอันนี้เตรียมเฮเลยก็คือ Ethereum ทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับผม Ethereum เนี่ยก็จะมีการทำ new high อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการปรับตัวต่ำกว่า สี่พัน มานานแต่ถ้า Ethereum ยังเป็นเหรียญหนึ่งครับที่ยังไม่ได้ทำ all time high นะถ้า Ethereum ทำ all time high เนี่ยเราต้องรอดูเลยนะครับว่าบริเวณราคา สี่พั แปดร้อยแปดสิบเอ็ด Ethereum จะสามารถ break high ตรงนั้นได้หรือไม่นะครับ ถ้าเบรกได้เตรียมรอดูเลยครับ เหรียญเอาคอยจะตาม Ethereum มา เพราะว่าล่าสุดนะครับเหรียญใน chain ของ Ethereum เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยสำหรับส่วนตัวฟากของเทคนิคนะครับ ราคาได้มีการเบรกเส้นเฉียงไปเทียบเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลักษณะที่เป็นการเบรกย่อยืนเพื่อยิงนะครับ ถ้าราคานะครับสามารถปรับตัวยืนอยู่บริเวณเหนือเส้นเฉียงได้กราฟมีแนวโน้มที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ ส่วนเป้า target ที่ผมมองไว้ก็คือบริเวณแนว high ก่อนหน้าอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าเบรกได้ไปเจอกันยาวๆครับที่บริเวณแนว high ถัดไป ซึ่งก็คือ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อลุ้น all time high สำหรับสาย Ethereum กันเลยเช่นกันนะครับอ่าอย่าไปยอมเขานะฮะ Ethereum ไปต่อนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ตัวของ Bitcoin กันเพิ่มเติมนะ วันนี้ก็มีการปรับตัวล่าสุดนะครับเบรกคล้ายๆ Ethereum เลย แต่เป็นการเบรกย่อยืนนะฮะถ้าสามารถยืนเหนือบริเวณแนวต้านเส้นเฉียงนี้ได้ ส่วนตัวผมมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ดีนะ เมื่อวันก่อนเราได้มีการบอกนะครับว่าถ้า Bitcoin สามารถยืนเหนือโซนเส้นเฉียงนี้ได้นะครับ เป็นภาพรวมที่ดีนะครับสำหรับการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเนาะ อย่างณปัจจุบันนะครับ ถ้าถามว่า Bitcoin จะลงไปต่ำกว่านี้ไหม ผมมองว่าโซนที่ค่อนข้างแข็งนะครับ คือ เก้า เก้าหมื่นสามพัน เนี่ย ถือว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างไปถึงได้ยากแล้วล่ะ ถามว่ามีโอกาสไปถึงไหม จังหวะ short sell พอเป็นไปได้นะครับ short มาแล้วก็เพื่อดึงกลับเพื่อเคลียร์เทรดเดอร์ที่ถือ position ฝั่งขา long กันมาอย่างยาวนานนะครับ ฉะนั้นภาพรวมถือว่าหลาย ๆ เหรียญนะครับมีการปรับตัวดีขึ้นนะฮะในช่วงล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองครับ ใครที่อยากที่จะเริ่มต้นเทรดนะครับ อยากที่จะเริ่มต้นเทรด crypto ไม่ว่าจะเป็นการเทรดทองคำหรือ crypto ด้วยเช่นกัน สามารถทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะเพื่อมา join community กันนะครับ ของ Mozart Trading Club เลยสำหรับ Bitcoin Cryptocurrency เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเอาคอยจะตามมานะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับวันนี้ด้วยเช่นกันนะฮะในสำหรับกราฟนะครับไม่เคยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ฉะนั้นเวลาที่กราฟมีการปรับตัวร่วงลงมา ให้เราคิดถึงพื้นฐานดีๆครับว่าปัจจัยพื้นฐานตอนนี้ยังคงดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมีข่าวลบ หรือว่าข่าวดีมากๆ อันนี้เราก็ต้องระวังด้วย ถ้าสมมุติว่าคริปโตเคอเรนซีทั้งกระดานดีทั้งหมดเลย ขึ้นไปเยอะๆ เริ่มมีข่าวดีแน่นๆนะฮะ อันนี้ก็เตรียมตัวว่านั่นอาจจะเป็นจุดที่น่ากลัวนะครับ บางครั้งวิกฤตก็คือโอกาสด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมโค้ชกันขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ